สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ ตามแม่หมีมาดูนะคะวันนี้แม่หมีสอนให้หมูอ้วนทำอะไรเอ่ยหมูอ้วนเป็นยังไงลูก แม่เตรียมของเรียบร้อยแล้วนี่แหละมีในตู้เย็น ของที่เราจะทำยำกินวันนี้ไงลูก โอ้แม่ครับ มีอะไรบ้างเนี่ย ว้ามีพริกด้วย โอ้มีข้าวโพดด้วย ว้ามีไข่เค็ม แล้วนี่อะไรครับแม่ อ้าวนี่เขาเรียกว่าน้ำยำไงลูกหมูอ้วนไปมายำกัน แม่ครับชามาแล้วครับไป แล้วก็ตามด้วยน้ำยำเลยลูกน้ำยำใส่ไป2ช้อนก่อนนะลูกนะ เราไม่ต้องไปตำนะลูกนะมะเขือมา แล้วก็เอาตัวนี้มาเลยข้าวโพดครับ คลุกเคล้าเลยหมูอ้วนเคล้าเลย เคล้าเลยครับนั่นแหละเคล้าให้ ข้าวโพดเข้ากับน้ำยำ เดี๋ยวแม่เติมน้ำยำให้หมูอ้วนอีกหน่อยครับผม อ้าวเติมอีกช้อนหนึ่งลูก เอาซีอิ๊วมาหน่อยลูกซีอิ๊วอ้าวครับเท่าไหร่อีกครับแม่นิดเดียวพอนิดเดียวพอลูกนิดเดียวพอเดี๋ยวค่อยช่วยชิมนั่นแหละพอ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 ลูกพอพอ เคล้าให้เข้ากันลูกครับ เดี๋ยวให้แม่ชิมดูก่อนนะลูกนะ สงสัยต้องเอามะนาวอีกแน่เลยลูก บีบมะนาวเลย นี่แม่บีบให้ละ2ชิ้นแล้วนะหมูอ้วนนะเป็นไง เดี๋ยวเอาไข่เค็มมาลูกครับ บีบลงไปเลย หมูอ้วนไข่เค็มใส่ไปเลยลูก ครับ หมดไหมครับแม่หมดเลยลูกหมดเลยหมดเลย คลุกเคล้าพอละเดี๋ยวไปเรียงข้างหน้าแล้วราดน้ำยำใหม่ เอาละเอาจานมาหมูอ้วนครับผม ตักใส่จานเลยลูกตักใส่จานเลยหมูอ้วนเป็นไงลูกน่าทานไหมลูก มาเร็วมาเร็วครับ เป็นไงบ้างหมูอ้วนโอ้ยน่าทานจังเลยครับแม่ โอ้แต่ไม่รู้จะเผ็ดหรือเปล่าเดี๋ยวหมูอ้วนต้องชิมก่อน อ้าวเอาเลยลูกชิมเลยโรยน้ำยำไปอีกนิดนึง